สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์นักเตะหลายคนก็เดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาตินะคะ อย่างของแมนยูเนี่ยบรูโน่ ดาโลก็กลับแคมป์โปรตุเกสไปนะคะ แล้วก็ฮอยลุนกับดอกูนี่อยู่เดนมาร์กเหมือนกันก็กลับแคมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกานาโช รอบนี้ไม่ได้ติดทีมชาติอาร์เจนตินาก็มีการโพสต์ภาพแบบเศร้าๆไปเหมือนกัน แต่ที่เซอร์ไพรส์หน่อยมาคัส แรชฟอร์ดนะคะก็กลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในยุคของโทมัส ทูเคิลก็ถือว่าการย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับแอสตันวิลล่าเขาก็มีส่วนร่วมกับวิลล่าในหลายๆเกมนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่มีความสุขสำหรับทางฝั่งของแรชฟอร์ดซึ่งแมนยูก็มองประโยชน์จากทางจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าแอสตันวิลล่าต้องการที่จะคว้าตัว แรชฟอร์ดแบบถาวรการที่เขาติดทีมชาติอังกฤษนะคะ แล้วก็สามารถพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าได้ หรือว่าฤดูกาลนี้ทำผลงานกับทีมได้ดีเนี่ยก็จะมีโบนัสเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พูดถึงสถานการณ์ของเอริคเซนกันหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าก็ น่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมมาฝากกัน ตอนนี้เอริคเซนอายุ 33 ปีแล้วนะคะ ถามว่าสัญญาฉบับใหม่ตอนนี้เป็นยังไงก็ยังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยใดๆกับ ทางแมนยูแล้วก็ตัวเขาอะนะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดของเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกว่าคือณเวลาเนี้ยยังไม่ได้ยินข่าวอะไรจากทางแมนยูเลย แล้วก็ พอมันไม่ได้ยินข่าวแบบนั้นอะมันก็พอจะทึกทักได้แหละว่าการร่วมงานกันมันก็น่าจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกต่อด้วยว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ทุกคนก็กำลังทราบว่าผลงานของผม ทุกคนก็ทราบว่าสัญญาของผมกับแมนยูเนี่ยใกล้จะหมดเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเหลือทางเดียวแล้วล่ะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเยอะมากนักหรอก ในหัวของผมเนี่ยก็พร้อมที่จะเตรียมรับกับสิ่งใหม่ๆแล้ว แต่จะเป็นอะไรก็ยังไม่ได้ตัดสินเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะลองให้ได้ ไว้ค่อยคิดในตอนที่เวลานั้นมาถึง แล้วก็ค่อยดูกันว่าอะไรที่เหมาะกับผมแล้วก็ครอบครัวเอริคเซนเองก็ย้ายมาอยู่กับแมนยูตอนนั้นนะคะ มาแบบฟรีเอเจนต์แล้วก็เป็นดีลที่แมนยูก็มองว่ามีความคุ้มค่า เพราะว่าเขาเองก็เหมือนแบบทำผลงานกับแมนยูอย่างเต็มที่ แต่มันอาจจะเจอกันช้าไปหน่อยระหว่าง Christian Eriksen กับแมนยูนะคะ ช่วงหลังก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสในการลงสนามมากนัก อาจจะด้วยเรื่องของสภาพร่างกายด้วย แล้วก็ amorim เองเนี่ยก็คงจะมองหาตัวเลือกอื่นๆด้วยสำหรับตลาดซัมเมอร์หน้าเพื่อที่จะมาเสริมทัพการเล่นระบบหลัง 3 ของเขานะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ Rasmus Højlund ที่เข้าแคมป์ทีมชาติเดนมาร์กไปเนี่ยก่อนไปก็ถือว่าได้ปลดล็อกยิงประตูให้กับแมนยูในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะคะ หลังจากที่ไม่ยิงมา 22 เกม เขาก็มีการเผยเหมือนกันว่าจริงๆ ช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยเขาก็มีการได้พูดคุยกับปีเตอร์ชไมเคิลเพราะว่านี่ก็ คนบ้านเดียวกันเนาะคนเดนมาร์กเหมือนกันฮอยลุนบอกว่าชไมเคิลนั้นช่วยเขาได้เยอะมากๆนะคะในช่วงเวลาที่เขาต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายนะคะแล้วก็มันมีความหมายมากๆสำหรับการที่ในฐานะชาวเดนมาร์กด้วยกันแล้วก็มีคนที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำกันนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Christian Eriksen ด้วยที่คอยแนะนำอะไรหลายอย่างให้กับเขารวมไปถึงดอกูแล้วก็ชิโดโอบิมาตินที่เหมือนก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดนี่คือแก๊งเดนมาร์กนะคะยังไงก็ตามค่ะช่วง FIFA Day แบบนี้นะคะแมนยูพักเบรกไปด้วยผลงานที่เหมือนกำลังจะดีขึ้นบ้างถ้าพูดถึง7นัด หลังสุดนี้ไม่แพ้ใครใช่ไหมคะแล้วก็ Rasmus Højlund สามารถกลับมายิงประตูได้คือหวังว่าอย่าให้โมเมนตัมของทีมชาติมาเบรกฮอยลุนให้กลับไปเล่นกับเดนมาร์กแล้วทำผลงานได้ดีเพื่อที่จะกลับมาต่อยอดกับแมนยูเพราะว่ายังมีโปรแกรมสำคัญนะคะก็คือการเจอกับทางโอลิมปิกลียงนะคะนี่คือตั๋วทางด่วนใบสุดท้ายที่จะทำให้ทีมมีโอกาสได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนในลีกนั้นก็ต้องว่ากันไปนัดต่อนัดละค่ะนี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in กระแสต่างประเทศในวันนี้ค่ะ